ใครที่คิดกำลังอยากจะสักยันต์นะครับ วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำยันต์หนุมานเผากรุงลงกา ดีทางด้านไหน เหมาะกับใครลองฟังดูครับ ฟังคลิปนี้จบเข้าใจเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ผมมีช่องรายการ 2 ช่องนะครับ เป็นอาจารย์เอกธนกรฮวงจุ้ยรวยง่าย 1 แล้วก็อาจารย์เอกธนกรฮวงจุ้ยรวยง่าย 2 ช่อง 2 นี้จะเป็นคลิปสั้นๆ มีความหลากหลายครับ ฝากกดติดตามด้วยส่วนท่านที่อยากได้วอลเปเปอร์นะครับ ท่านสามารถที่จะขอวอลเปเปอร์นะครับที่เบอร์ทางด้านหน้านะครับ ส่วนคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในทุกๆคลิปของผม ท่านเหมือนได้ทำบุญร่วมกันกับผมนะครับ เพราะว่าผมนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกธนกรครับซินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่าย หรือว่าชื่อในแวดวงการสักยันต์คืออาจารย์เอกธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษี108 บางซื่อครับ วันนี้นะครับ เราก็มาคุยกันในเรื่องของยันต์หนุมานเผากรุงลงกา ยันต์หนุมานเผากรุงลงกาเนี่ยต้องบอกว่าถ้าตามเรื่องเล่าตามวรรณคดีรามเกียรติ์นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นตอนหนึ่งที่หนุมานเนี่ย ได้ไป รับอาสาจากพระรามนะครับ ให้ไปชิงตัว นางสีดานะครับ แต่ว่าเจอนางสีดาแล้วนางสีดาไม่ยอมไปด้วยนะครับ ก็เลยจะต้อง เหาะกลับมา หาพระรามนะครับ แต่ ในที่นี้นะครับ ตอนที่ หนุมานเนี่ย กำลังจะเดินทางกลับมาพบพระราม ก็นึกได้ว่าแหมมาถึงตรงนี้แล้ว เราเองเนี่ยจะต้องทำความย่อยยับ หรือว่าทำให้ฝั่งของยักษ์เนี่ย มีปัญหานะครับ ก็คือต้องการที่จะทำลายวงยักษ์ไว้ง่าย ก็เลยจำแลงแปลงกายนะครับ เป็นลิงน้อยนะครับ ลิงป่าลิงน้อย เที่ยวฆ่ายักษ์นะครับ เป็นพันๆตัวนะครับ ครั้งฆ่ายักษ์เป็นพันๆตัวเสร็จปุ๊บ เดือดร้อนถึงอินทรชิตเนี่ยอินทรชิตเนี่ย ก็เป็นลูกของทศกัณฐ์ จึงมา แผงศร พญานาคนะครับ รัดตัวนะหนุมาน แต่ถ้าหนุมานเนี่ย ขยายตัวหรือว่าสะบัดก็ขาดแล้วคันศรนั้น ก็หลุดออกจากตัว แต่หนุมานพิจารณาแล้วว่า ต้องการเจอบอส <laughs> ต้องการเจอทศกัณฐ์ ก็เลยต้องการที่จะ เขาเรียกว่าทำลายล้างอย่างหนักหน่วงอะนะ ก็เลย ยอมให้ คันศรนั้นน่ะคันศรพญานาคเนี่ยรัดตัว ก็เข้าเฝ้า นะครับพญายักษ์ทศกัณฐ์ พญายักษ์ทศกัณฐ์ก็เลยสั่งประหาร นะแต่ฆ่าเท่าไหร่ก็ฆ่าไม่ตาย จนทศกัณฐ์เนี่ยเกิดความปวดหัวนะ ก็เลยพูดกับหนุมานบอกว่า ข้าไม่รู้ว่า จะฆ่าเองยังไง นะ หนุมานก็เลยเสนอบอกว่า ต้องเอาไฟเผา ให้เอาไฟเผาปรากฏว่า เอาไฟเผาก็แล้วเอาน้ำมันราดตัวหนุมานนะเผาหนุมานไม่ตายครับ คราวนี้พอมันมีไฟแล้วเนี่ยหนุมานก็เลย เอาไฟไปติดตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นเกิดไฟไหม้ใหญ่ที่กรุงลงกา นี่คือที่มานะ ของยันนี้ คราวนี้พอไฟลุกติดเนี่ยโอ้ยหนุมานก็ทำลายจน กรุงลงกานี่วอดวายเนี่ยสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ย หนุมานก็ดับไฟ แต่มันก็จะเหลือที่หาง อย่างรูปยันเนี้ยอาจารย์ก็จะเขียนยันเป็น มีหางของหนุมานเนี่ยมีไฟติด นะนั่นก็คือเป็นนัยยะ เสร็จแล้ว หนุมานเนี่ยต้องไปขอคำปรึกษาจาก มหาฤาษีฤาษีบอกว่าใช้น้ำบ่อน้อยก็คือใช้ปากนั่นเองใช้น้ำลาย ก็ให้เอาหางเนี่ยอมเข้าปาก นะพออมเข้าปากไฟก็เลยดับ นี่คือที่มานะ ทีนี้ ยันตัวนี้เลยก็มีอานุภาพนะในเรื่องของการที่จะ ต่อสู้นะต่อสู้ ป้องกันศัตรูทั้งหลาย อันนี้คืออานุภาพนะ และยังมีอานุภาพคือ ใช้ปากของเราเนี่ย ในการที่จะดับร้อนคลายทุกข์นะพูด ให้ผู้คนทั้งหลายเนี่ยที่กำลังมีปัญหาหรือว่าตัวเราเองเนี่ยที่กำลังเผชิญปัญหาเนี่ย นะหรือว่าเป็นคดีความขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยยันนี้นะครับใช้แล้วดีนะหรือว่าต้องการที่จะ เป็นมหาระงับเราเรียกว่าเป็นเหมือนมหาระงับก็คือว่า ดับความทุกข์ดับความร้อน นะครับก็เลย อมเข้าปากนะอันนี้คือนัยยะนะคราวนี้คนที่เหมาะกับการสักยันต์นี้ ก็คือคนที่ทำงานที่ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เผชิญกับผู้คนที่จะต้องแข่งขันต่อสู้ใช้ เขาเรียกอะไรใช้ความรู้ความสามารถมาก นะครับ การค้าขายก็ได้นะครับจริงๆแล้วเหมาะกับ ทุกชนชั้นแหละครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นข้าราชการจะยิ่งดีนะคุณเป็นข้าราชการ นะเป็นผู้พิพากษาเป็นทนายความนะครับก็ยิ่งดีแต่ถามว่าคนที่ทำอาชีพอื่นๆนะสามารถลงได้ไหมลงได้เช่นกันนะครับ ทีนี้ คนปีวอกลงแล้วดี แต่จริงๆแล้วคนปีขาน ถ้าเป็นไปได้ ก็ไม่แนะนำให้ลง นะครับถ้าไม่ใช่ปีขานวันอังคารนะก็จะไม่แนะนำให้ลง นะถ้าเป็นคนปีขานวันอังคารถึงจะลงได้ อ่ะนี่มันมีหลายหลักนะมันมีหลายหลักแต่นี้ก็ขึ้นอยู่กับสายสำนักนะ ทีนี้ พระคาถาที่ใช้ ท่องว่า โอมหนุมานะ นะสังสตัง เอตังสติง เกเรเมเถ กันหะเนหะ ชัยยะชัยยะ นะโมพุทธายะ ตีเพชรคงคงสวาหะ นะ ก็ ท่องตามนี้นะครับอันนี้เวลาเราท่องเนี่ยนะตั้งจิตตั้งใจนะครับท่องนะโมสามจบจริงๆแล้วพระคาถาทั้งปวงเนี่ยเราควรจะต้อง ถ้าเราถือแบบพุทธผสมพราหมณ์นะครับคือในการ ใช้ของครูบาอาจารย์ในสายเวทมนต์ของไทยเนี่ย เราจะเป็นการน้อมระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นบรมครู นะครับเราก็เลยจะต้องท่องนะโมสามจบแล้วก็อาราธนาศีล อาราธนาศีลเพื่อให้เราเนี่ยมีความบริสุทธิ์นะควรจะต้องท่อง นะโมสามจบไตรสนคมนะครับแล้วก็อาราธนาศีลนะครับจริงก็คือตั้งแต่อีมินาไล่ลงมาเลย นะเราก็หัดท่องดูจากหนังสือสวดมนต์เสร็จแล้วเราก็มาท่องพระคาถาตามนี้นะครับ เราท่องพระคาถาตามนี้ครูบาอาจารย์ว่าลูบไปที่รอยสักหรือว่าลูบไปที่ตัวของเราเวลาที่เราจะเดินทางนะครับเช้าตื่นมาการระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ นะตรงนั้นเนี่ย ก็จะทำให้อักขระเลขยันต์พระเวทอาคมเนี่ยบังเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ถ้าเราทำจริงๆจังๆทุกๆวันเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนกับมันขนลุกขนพอง นะครับมันวูบวูบอักขระเขาเรียกอักขระวิ่งในตัว ถ้าเราทำจริงจังนะ หลายคณาจารย์หลายครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนมา แม้แต่เราสวดเนี่ยนะครับไม่ได้รู้คาถาอะไรเลยเราสวดพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิรูปเนื้อรูปตัว นะก็จะรู้สึกขนลุกขนพองสยองก้าวนะครับอักขระพระเวทอาคมก็จะอยู่กับตัวยันนี้นะครับลงได้เกือบทุกสาขาอาชีพนะครับ
ทีนี้
ทีนี้ คนที่เล่นยันนี้เนี่ยเวลาที่เรามีความทุกข์ร้อนใจนะครับ พระคาถาเราจำขึ้นใจ นะครับเราก็ดูรูปที่รูปยันที่ครูบาอาจารย์เราเนี่ยสักให้เราว่าหน้าตาแบบไหนหรือถ้าเราจำไม่ได้ก็นึกเห็นนะภาพหัวโขน ของหนุมานนะนึกเป็นภาพนะ เราก็ นึกเห็นเสร็จปุ๊บเราท่องพระคาถา3หน7หนนึกเห็นให้ชัดเลยนะครับ นึกเห็นให้ชัดเลยเสร็จแล้วก็อธิษฐานบอกท่านว่าเรามีความทุกข์ใจเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ ขอให้เราชนะคดีความขอให้เราชนะผ่านเรื่องราวต่างๆที่กำลังมีความทุกข์อยู่ นะหรือว่าอะไรที่มันเป็นไฟลนก้นอะไรที่มันเป็นไฟลนหางเราอยู่นี้ นะหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ ก็อธิษฐานบอกท่านไป อย่ายืดยาว อธิษฐานแบบท่านเป็นลิงอ่ะนะนึกว่าท่านเป็นพญาลิง ท่านอยู่ไม่ค่อยสุขอยู่แล้ว ท่านฟังไม่ค่อยได้นาน เพราะนั้นเองเราจึงจะต้องอธิษฐานแบบ เหมือนเราคุยให้ชัดอ่ะ คุยกับพ่อกับแม่อยากได้อะไร ทุกอะไร อยากให้เป็นยังไง บอกท่านด้วยใจที่มั่น แสดงว่าเราต้องคิดมาแล้วว่าเราจะพูดอะไร พอท่องพระคาถาระลึกนึกเห็นปุ๊บท่องพระคาถาบูชา ท่องบูชาเสร็จปุ๊บ เราก็อธิษฐานบอกความทุกข์ที่เรามี แค่นั้นครับ สำเร็จแน่ นะอ่ะสุดท้ายนี้ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าท่านอยากเดินทางมาสักยันต์ ก็ติดต่อที่เบอร์ทางด้านหน้านะครับ อาจารย์สัก 1,000 บาท ถ้าคุณเลือกเองราคาตามจริง และถ้าเกิดว่าสักไข่ปลารูปละ 500 บาท ถ้าคุณเลือกเองราคาตามจริงเช่นกัน สำนักอยู่บางซื่อกรุงเทพใกล้สถานีกลางบางซื่อ นะอ่ะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต ขอให้คุณมีแต่ความสุขความสมหวังทุกประการ สวัสดีครับ